สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ A.DR.Channel Flash News โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ สพป.ศรีสะเกษเขต 4 ประจำวันที่ 6 ตุลาคม 2568 ดิฉัน เด็กหญิงอริสรา กุศล ชั้น ป.5/10 ห้องเรียนพิเศษ MSEP ค่ะ
ดิฉัน เด็กหญิงนุยพร สันสนอ ชั้น ป.5/10 ห้องพิเศษ MSEP ค่ะ
สวัสดีค่ะอิงฟ้า วันนี้เรามาพบกับแฟนข่าวกันนะคะ
ค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างคะ
งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมาเป็นประธานงานมุทิตาจิตของคุณครูวรลักษณ์ คันศร เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 นายนิรันดร์ชัย ถุงจันทร์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ได้มาเป็นประธานในพิธีมุทิตาจิต นางสาววรลักษณ์ คันศร คุณครูเกษียณอายุราชการประจำปีการศึกษา 2568 โดยมีนายสิทธิวัฒน์ ธนปูนพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ให้การต้อนรับณหอประชุมดำรงวิทยาพัฒน์โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
สุขภาพ น่าจะไม่แข็งแรง 100% เนาะ เมื่อเขาให้พักต้องพักนะเยี่ยมนะ แต่จะ
ผู้อำนวยการนำคณะครูนักเรียนทำกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 นายสิทธิวัฒน์ ธนบุญพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ได้นำผู้บริหาร คณะครู นักเรียนร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน ประจำปี 2568 ณ โดมอนุบาล อาคารอนุบาล โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์
ชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
หมดข่าวหรือยังคะอิงฟ้า
หมดแล้วค่ะ แต่ก่อนจากกันขอฝากพุทธสุภาษิตประจำวันนี้ค่ะ สุวิชาโน ระวังโหติ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ พวกเรา A.DR.Channel Flash News ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ